ประเด็นนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ในโซเชียลมีเดียกรณีของแอร์โฮสเตสของสายการบินแอร์เอเชียที่จะต้องไปกราบขอโทษผู้โดยสารซึ่งเป็นเด็กพิเศษนะจากความไม่พอใจของคุณแม่
ครับ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของผู้โดยสารท่านนี้ว่าเกินเหตุไปหรือเปล่า มีการสอบถามไปยังต้นสังกัดก็คือแอร์เอเชียว่าทำไมถึงไม่ปกป้องพนักงานทำไมถึงปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะวันนี้มีผู้บริหารสูงสุดของ แอร์เอเชีย ครับคุณโทนี่ เฟอร์นานเดสนะครับเดินทางเข้ามาที่เมืองไทย มามอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จจากการแข่งขันโอลิมปิกที่บราซิล แต่ว่าคำถามในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานแถลงข่าว แต่ว่าคนโฟกัสกันไปที่ประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นระหว่างผู้โดยสารกับแอร์โฮสเตสนะฮะซึ่งคุณโทนี่ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยได้มีการพูดคุยกับพนักงานคนนี้แล้ว แล้วก็ คาดว่าวันพรุ่งนี้ครับจะเดินทางไปที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของพนักงานท่านนี้นะฮะจากกรณีดังกล่าวเพราะว่าบางทีอาจจะทำให้ความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ดี
ฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าทางบริษัทเนี่ยยึดนโยบายเดิม ก็คือพนักงานมาเป็นที่หนึ่งลูกค้ามาเป็นที่สองที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเขายึดหลักการแบบนี้ฮะว่าถ้าสมมุติว่าพนักงานทำงานด้วยความสบายใจ มีความรู้สึกดีก็จะให้บริการลูกค้าดีตามไปด้วยฮะ
I think number one, AirAsia is not a company to hide and try and clean things under the carpet. Uh, for me, I think it was a mistake, and I think it was wrong. And on behalf to all the Thai people, I'm the boss of the company, and I take responsibility, and I'm sorry for what happened. I think it was, it was wrong. There's no other way to describe it. There were many reasons that led to this, but I'm not gonna go, go through it and say what happened. I just accept that we should have done it better, and we didn't. And I'm the leader of the company, so I take responsibility.
ชัดเจนนะครับสำหรับคุณโทนี่ เฟอร์นันเดสพูดชัดๆว่า it was a mistake ก็คือนี่คือความผิดพลาดชัดๆ ขณะที่นั่งข้างๆครับคุณทัศพล บาเลเวล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยแอร์เอเชียบอกว่าบริษัทไม่ได้มีคำสั่งให้พนักงานไปกราบขอโทษ แล้วก็พนักงานเนี่ยเป็นผู้ยินยอมกราบเองเพื่อให้เรื่องนี้จบ แต่จากนี้บริษัทต้องหามาตรการในการดูแล ไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างพนักงานกับผู้โดยสารจะไปตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย ถ้าพนักงานผิดก็ต้องลงโทษไปตามกฎ ก่อนที่จะมามอบรางวัลในช่วงบ่ายนี้ ตัวคุณโทนี่ เฟอร์นันเดส ร่วมประชุมกับผู้บริหารกับพนักงานในประเทศไทย โพสต์ข้อความใน Twitter บอกว่าพนักงานแอร์เอเชียชาวไทยมีเจตนาดีไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิด โพสต์ภาพภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพตนเองอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ถ่ายกับพนักงาน ไทยแอร์เอเชียบน Facebook ใน Instagram แล้วก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดก็จะไปสอบสวน และตอนนี้ก็พบกับลูกเรือคนนั้น ก็เน้นย้ำอีกรอบว่าจะไปเจอกับทางคุณพ่อคุณแม่เขาที่หาดใหญ่อีกทีหนึ่งเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวครับ